สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกับหมอบ้านนอกพี่น้อง มาลามาการคือเก่าพี่น้อง ติดเวรติดกรรมมื้อนี้ เข้าการ แต่ว่าคนไข้บ่มาก็เลยสิไปเล่นนำหลานสาวอยู่ในฮ้านนี่แหละ เพิ่นขายเครื่อง สาวฮ้านน้อยพี่น้อง เพิ่นขายกับเอื้อยเพิ่น จักเพิ่นมีอีหยังแหน่ ลูกค้าเข้าฮ้านอยู่บ่หรือบ่เข้า เหลียวไปเบิ่งคือมิดสมอย และทางไปพี่น้อง ขายในแจโฮงหมอนี่พี่น้อง เผื่อว่าคนไข้มา สิบ่ได้ไปหาซื้อของกินทางใด ก็คือสิมาซื้อนำเพิ่นแนวนี้แหละพี่น้อง กำลังไปพี่น้อง ไปเบิ่งนำเพิ่นพี่น้อง เพิ่นตำหยังขายหยัง ลูกค้าคือเพิ่นมีพอคน เหลียวไปนี่พี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง นั่งเฝ้ากันไฟไหม้บ่ จักคนแหละมา เข้าคนแหละ
ไหม้เด้
ยังบ่มีอยู่
ไหม้
เถอะ
ยังไม่มี
ขับไปอยู่ห้องนอนนั่นน่ะก็เลย ขับไปติ๊กต็อกอยู่ห้องพู้น จะได้สินำเข้าไปอยู่ห้อง แต่อยากซื้อหยังซอย ซื้อหมากนาวบ่ซอย
เจ้าว่าไฟมันแฮงโพด ไฟกี่ลูกพี่แท้
อ้าว มันก็พริกนั่นนี่เด้อจ้า
โอ้ย มันสุกโพด มันบ่แซ่บเด้อ พอแล้วหั่นหมดนั่น มันสุกโพดแล้วมันแข็งบ่ บ่มีคนซื้อมันแข็ง มันสิได้เอาให้อันนี้ตุ๊กลิก ตุ๊กลิกบ่ กินละล่า ตุ๊กกี้กินเออ
พี่น้อง
มันสุกเลยติ
เออ เอา เอา เสือไว้ใส่
ตัวนี้
ตัวนี้เอาไว้ก่อนนี่
แม่ค้าเปิดฮ้านใหม่
โอ้ย เจ้าก็ว่า
มื้อหนึ่งได้ขายจักไม้แต่เก่า
โอ้ย เฮาหากะขายเจ้า
เอาเปิด เปิด เปิดห้องนี้ จักเอาในสปีดเนาะ โอ้ย
เอามาจากคือบ่สุกนี่นะ
ไข่ปรุง เอาคือมีถุงยางก็มีไข่ปรุงนี่
โอ้ย ซื้อถุงยางหน่อยมา
โอ้ย สองหน่วยต่อพันบ่
สองหน่วยต่อพันขายให้เจ้า โอ้ บ่ได้ เจ้าต้องขาย
<laughs> หมากหุ่งสามหมาก ตำมื้อเดียวนี่สิหมดอยู่บ่ อ้าว น้ำตาลก็บ่อาด
บ่ไหนบ่
มีหมากหุ่งสามหมาก ฮ้านน้อย ผู้สาวฮ้านน้อย ปิดปากย่านโควิดบ่ มาซั่นนี่นะ
หากะได้ขายเจ็ดไม้ เฮาก็ลงมา
หากะได้ขายเจ็ดไม้
ก็ลงมา
จามหัวใจ ขายให้ไผเจ็ดไม้นะ
ให้ไอ้เทียน
ไอ้เทียนมันมาซื้อก็เลยบ่ได้ขาย ตำนั่นเด้ ได้ตำจักครกแล้วไส
น่าจะได้ครกหนึ่ง ไข่ปรุง โอ้ย มันก็ซ่าเลยไปกลัวไปยัง เอามาไว้พี่
ไข่ปรุงนะครับ จักหน่วยไข่ปรุงนะ
สี่หน่วย 5,000
สี่หน่วย 5,000 โอ้ย หน่วยละพันแล้ว มันต้องได้ขายดี อีหลี ได้ขายหน่วยละพันได้ขายดี
บ่ได้หยังเลย
โอ้ย บ่ได้ก็อย่าแล้ว ขอให้ขายดีแหละพอ หมากหุ่งได้ซื้อมาใช้เถอะนะ สามหมากละจักพัน หมากหุ่งกำไรดีเด้อหมากหุ่ง
ขายแพงเลยเพราะว่าน้องเจ้า
แม่ค้าก็อายกล้อง โอ้
โอ้ย หาแนวนี้บ่เป็น
พี่ไผมัดผมหั่นน่ะพี่
เบิ่ง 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 ฮะ เบิ่งนำกันหน่อย บ่เปิดฮอตให้เด้
นั่น มันต้องให้มันเล่นกันแน่น่ะ สายมีมิกบ่ แต้มคิ้วจักบาทนี่พี่นี่ พี่ละมักแต้มคิ้ว
เบิ่ง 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 เออ ผม
ลูกค้าบ่เข้ากับแต้มคิ้วให้พี่เล่น ฮ้านกับปิดตี้ติ แขกบ่เข้าฮ้านกับปิดแล้วเว้ย ปิดแต่เว็น แขกบ่เข้าฮ้านมื้อนี้ เงียบเหงาแล้วเว้ย แขกบ่เข้าฮ้าน ขายหมากตำบักหุ่งก็บ่ได้ขาย แขกบ่เข้าฮ้านพี่น้องเอ้ย ไปพี่ปะ พี่ ไปโฮงหมอปะ ถ้าแขกเข้าฮ้านแพตตี้ก็บ่เข้าให้ ไปนอนเล่นอยู่โฮงหมอก่อน แขกบ่เข้าฮ้าน ฮ้านก็เงียบเหงา อะไรสิไปนอนอยู่โฮงหมอบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งร้านขายเครื่องก็บ่ได้ขาย แขกบ่เข้าฮ้าน ไปนอนเล่นอยู่โฮงหมอเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง มาเบิ่งร้านตำก็บ่ได้ขาย แขกบ่เข้าฮ้านพี่น้องเอ้ย เงียบเหงา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย